สวัสดีครับ แอ้น อ่อนวรรณะสายฮุกจากช่อง aen channel นะครับ ถ่ายคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไป 2 คลิปนะครับ มีเวลาว่างก็มาทักทายเพื่อนๆทาง Facebook บ้างนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาฝากนะครับ มีแต่ดนตรีแล้วก็ความเป็นห่วง เป็นห่วงในสุขภาพ ซึ่งช่วงนี้ยังแรงอยู่สำหรับโคนะครับ เทศกาลโควิดนะครับ ก็ยังแรงอยู่นะครับ ใช้คำว่าเทศกาลเลยนะ เพราะว่ารุนแรงมากนะครับ ซึ่งก็ระมัดระวังกันด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆทาง Facebook ทุกท่านเลยนะครับ เอาเป็นว่าปลอบใจด้วยเสียงดนตรีเบาๆนะครับ สั้นๆก็แล้วกันนะครับ จักหน่อยนะครับ ครับก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับการทักทายกันสั้นๆนะครับสำหรับแอ้น อ่อนวรรณะพิณสายฮุกจากช่อง aen channel นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ